สวัสดี สวัสดีครับข้าที่แขกที่เคารพวันนี้เราจะพาไปที่สู่การเดินทางที่อร่อยอร่อยสุด ชีวิตครับวันนี้คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่ผลงานแห่งการสร้างสรรค์และให้ทุกคนได้มาเจอในการท่องเที่ยวยังมีคนต่างชาติคนเยอะแยะมากมายที่ที่ถูกเป็นไลฟ์สไตล์ขึ้นวันนี้จะพาไปที่ที่สาทรมีแม่น้ำเจ้าพระยาที่หลากหลาย หัวเพื่อเพื่อจะพาไปกินข้าวฉะนั้นต้องรอจากนั่งเรือที่ต้องอยู่เตรียมใจให้ อยู่เสมอเสมอทางกรุณาทุกท่านจะให้บริการฟรีๆทุกครั้งจะต้องออกเดินทางไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่เดินทางเพื่อไปส่วนหนึ่งเพื่อและเดินทางไป ไกลโดยเฉพาะตัวฉะนั้นต้องเตรียมไปนั่นเพราะฉะนั้นว่าคนไทยทั้งประเทศจะได้เดินทางไปเพื่อให้ชีวิตต้องออกเดินทาง ให้เยอะๆนะครับเขาคนจะมีคนเยอะแยะมากมายต้องใช้อะไรครับขอบคุณนะรอคือกลับมาขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่ไอคอนสยามกับสาทรเราจะได้บริการเยอะๆฟรีๆมีการท่องเที่ยวที่สนุกสนานเพราะว่าที่ดีใจที่สุดเขาว่าขอบคุณนะทุกท่านถ้าออกรถจาก งานนี้จะต้องเตรียมไป เที่ยวโลกควาให้สนุกเต็มที่ไปเลยครับครับ